ไปก่อน
ล่าสุดเพจเขาก็ลงแหละว่าแบบว่า
นางเอกหน้าสวยหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ย
มีหนุ่มจีบไฮโซจีบอะไรอย่าง
อืมไฮโซไหนอะ
บางคนก็เดาว่าเป็นพี่คริส
บางคนเป็นถลกเป็นจ
คริสเบญจรงค์
อ๋อ
รู้จักยังไงกัน
รู้จักกันไหม
คุณคิดใช่ไหมคะก็เป็นเพื่อนที่ดี
เออ
ก็เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยเมื่อวานก็เพิ่งเจอแบบเจอบ่อยแหละกับคุณคิดนี่คือรู้จักกันมาแบบนานแล้วค่ะถือกระเป๋าให้คงไม่มีหรอก <laughs> แต่ไปเดินด้วยกันน่ะคงมีบ้างเมื่อวานแบบ เขาไปถ่ายไปเป็นเขาเป็นช่างภาพใช่ไหมคะก็ไปถ่ายอะไรเงี้ยเราก็แบบอยู่ใกล้บ้านก็เลยแวะไป
ความสัมพันธ์คุยกันในลักษณะไหน
ไม่นะคะคุยเป็นเพื่อนเลย <laughs> กับคุณพกก็รู้จักค่ะ ก็รู้จักเหมือนกันรู้จักมาแบบก็รู้จักสักพักแล้วนะก็ไม่ได้สนิทมากขนาดนั้นนะคะแต่ก็ได้เจอกันบ้าง hang out กันบ้างอะไรแบบเนี้ย
ท่าทีมาจีบเราไหมคะ
ก็ไม่นะคะก็เป็นเพื่อนนะคะ
พี่เต๋อจะหมดลุ้น
คือทุกคนเป็นเพื่อนหมด <laughs> คือไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้คือไม่รู้จีบหรือไม่จีบอะแต่ว่า
แต่ว่าเราให้เป็นเพื่อนหมด
เรา ก็เป็นเพื่อนไปก่อนค่ะ